สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูกันไกรมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom ใน Smartphone ครับ
ขั้นแรกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก App Store หรือ Play Store
เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ กดเปิดแอปพลิเคชันและกด Sign Up ระบบจะให้กรอกวันเดือนปีเกิด จากนั้นกรอกอีเมล ชื่อจริง และนามสกุล นักเรียนสามารถเลือกกรอกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ กด Sign Up อีกครั้ง ระบบจะส่งข้อความไปที่อีเมลเพื่อยืนยันตัวตน และเริ่มการใช้งานได้ครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อหรือ Display Name กด Setting กดเลือกไปยังโปรไฟล์ของเรา จากนั้นกด Display Name กรอก Display Name โดยให้ระบุว่าเราต้องการเลือกเรียนเหล่าใด จากนั้นตามด้วยขีดและชื่อเล่น นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้อย่างใดอย่างหนึ่งจากทั้ง 3 เหล่า คือ พระนาง ยักษ์ หรือลิง เช่นครูกรรไกรต้องการเรียนตัวพระ ให้พิมพ์ว่าพระนางขีดครูกรรไกร กดเซฟ จากนั้นกดลูกศรย้อนกลับไปหน้าหลัก วิธีการเข้าร่วมการประชุมในแอปพลิเคชัน Zoom แบบที่ 1 เข้าผ่านลิงก์ที่ส่งให้ใน LINE และ Google Classroom กดเข้าผ่านลิงก์ จากนั้นกดปุ่มแชร์ เลือกเปิดในเบราว์เซอร์เริ่มต้น กด Join with Video รอสักครู่เพื่อให้ครูหรือโฮสต์กดตอบรับ กด Wi-Fi or Cellular Data เพื่อเชื่อมสัญญาณเสียง แบบที่ 2 เข้าผ่านการกด Join ในแอปพลิเคชัน กดปุ่ม Join จากนั้นกรอกรหัส Meeting ID และกด Join อีกครั้ง กด Passcode และกด Continue โดยทาง Meeting ID และ Passcode ครูจะส่งให้ก่อนเริ่มเรียนครับ ปุ่มเครื่องมือในแอปพลิเคชันที่ควรรู้ ปุ่ม Mute และ Unmute ไว้สำหรับเปิดและปิดไมค์ ในการเรียนโขน ครูขอความร่วมมือให้ปิดไมค์ไว้ เพื่อไม่ให้รบกวนเพื่อนนะครับ ปุ่มเปิดปิดกล้อง ปุ่ม Participant สำหรับดูว่ามีใครเข้าร่วมการประชุมบ้าง ปุ่ม More มีรายการดังนี้ ปุ่มแชทสำหรับการส่งข้อความขณะประชุม สามารถเลือกได้ว่าจะส่งให้ทุกคน หรือส่งให้เฉพาะบุคคลเท่านั้น ปุ่ม Minimize Meeting ใช้สำหรับการย่อหน้าต่างการประชุมให้เล็กลง หากแตะที่หน้าต่างที่ย่อแล้ว จะทำให้กลับสู่หน้า Full Screen อีกครั้งครับ ปุ่ม Background and Filters ใช้สำหรับการเปลี่ยนภาพพื้นหลัง ในการเรียนโขนขอความร่วมมือไม่เปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ เพราะอาจทำให้ครูเห็นท่ารำได้ไม่ชัด ปุ่ม Raise Hand ใช้สำหรับการส่งสัญญาณเมื่อต้องการพูด เมื่อพูดจบให้กดปุ่ม Lower Hand นอกจากนี้ยังมีอีโมติคอนอื่น ๆ เพื่อใช้สำหรับส่งด้วยนะครับ เมื่อสิ้นสุดการเรียนให้กดปุ่ม Leave และ Leave Meeting เพื่อออกจากหน้าจอการประชุมครับ